นี่คือสภาพหลังจากที่น้ำท่วมใหญ่แล้วทำให้มีปัญหาครับที่กักเก็บน้ำครับล่มสลายหมดเลยครับเห็นไหมครับนี่นะวันนี้นะครับนี่ขนาดเดือนกุมภาพันธ์นะครับ นี่น้ำแก่ขาดหมดแล้วนะครับ พอมีนาเมษาแล้วอีไม่หมดได้เปลือครับนี่ โดยเฉพาะชาวสวนครับน่าจะมีปัญหาเรื่องน้ำแน่นอนครับปีนี้ สถานที่ตรงนี้ครับเป็นที่แหล่งเก็บกักน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้งครับ โดยเฉพาะชาวสวนครับ พื้นที่หลายพันไร่อยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวสวนทุเรียนสวนปาล์มสวนหอบังดูสภาพ น่าจะแล้งแน่นอนนะครับขาดน้ำแน่นอน หลังจากที่น้ำท่วมใหญ่ เมื่อปลายปีพ.ศ. 2567 ครับนี่คือสภาพล่าสุดครับไม่สามารถเก็บกักน้ำได้ ช่วงเดือน มีนาและก็เมษาพฤษภาน่าจะมีปัญหา เกษตรกรเตรียมตัวแต่เนิ่นๆเลยสำหรับปีนี้ขาดน้ำแน่นอนครับ